แล้ววันนี้เป็นการแถลงครั้งแรกนะคะคณะกรรมการชุดนี้ค่ะก็เนี่ยค่ะเรื่องทั้งบิ๊กต่อและบิ๊กโจ๊กสุดท้ายมีการชี้ออกมาชัดเจนนะคะว่าผลสอบของคณะกรรมการเนี่ยชี้ว่าบิ๊กโจ๊กผิดจริงแล้วก็ไปโยงเรื่องของเว็บพนันออนไลน์ค่ะคณะกรรมการนะคะตรวจสอบข้อเท็จจริงก็ได้มีการแถลงกรณีของบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะคะว่าผิดจริงพบพยานหลักฐานค่ะมีความเชื่อไปในทิศทางที่ศาลได้มีการออกหมายจับเนื่องจากว่าพบเส้นทางเงินนะคะโยงเว็บพนันที่เรียกว่ามีส่วนรู้และก็รับประโยชน์บางส่วนด้วยค่ะ
ครับจากกรณีที่เกิดปัญหาขัดแย้งนะครับในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับการที่มีการกล่าวหากันไปมาถึงเส้นทางเงินไปเชื่อมโยงกับแก๊งพนันออนไลน์ระหว่างพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือท่านผบ.ตร.นะครับและพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.นะครับรวมทั้งมีการกล่าวอ้างว่ามีการกลั่นแกล้งตั้งข้อหาเพื่อให้มีผลต่อการแต่งตั้งผบ.ตร.ครับโดยนายเศรษฐาทวีสินนะครับนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยได้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาซึ่งมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาช่วยเหลือซึ่งเป็นคณะทำงานโดยมีเลขาธิการของปปง.เข้ามาร่วมด้วยครับเนื่องจากต้องมีการตรวจสอบเรื่องของการฟอกเงินและเส้นทางการเงินต่างๆครับวันนี้นะครับพลตำรวจเอกวินัยทองสองหนึ่งในคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายกรณีปรากฏเป็นข่าวต่อสาธารณะเกี่ยวกับความขัดแย้งในเรื่องของคดีของบุคลากรภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติครั้งที่1นะครับที่มีนายฉัตรชัยพรหมเลิศเป็นประธานโดยเปิดแถลงข่าวแถลงความคืบหน้าครั้งแรกครับโดยพลตำรวจเอกวินัยกล่าวนะครับว่าภายหลังจากการตั้งกรรมการสอบสวนที่มีการเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องรวม30คนจากผู้ที่อยู่ทั้งสองฝ่ายครับคือคนที่กล่าวหาพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์และของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุวิมลผบ.ตร.เนี่ยเข้ามาสอบปากคำและได้ให้ส่งคำชี้แจงและพยานหลักฐานต่างๆภายในเวลาวันที่10เมษายนนี้ครับนอกจากนี้ยังมีการเชิญพลตำรวจโทอัครเดชพิมลศรีเป็นหัวหน้าชุดพนักงานสอบสวนคดี140ล้านบาทคนใหม่พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเข้ามาให้ปากคำครับจากผลการตรวจสอบพยานหลักฐานมีความเชื่อไปในทิศทางเดียวกันกับกรณีที่ศาลได้ออกหมายจับนะครับว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือท่านรองผบ.ตร.นะครับหรือบิ๊กโจ๊กเนี่ยในข้อหาฟอกเงินพบว่ามีส่วนร่วมกระทำความผิดจริงโดยพบเส้นเงินจากบัญชีม้าเว็บพนันออนไลน์เชื่อมโยงกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เชื่อว่ารองผบ.ตร.ก็รู้และได้รับผลประโยชน์บางส่วนจริงครับขณะนี้นะครับความเห็นของคณะกรรมการไปในทิศทางเดียวกันว่ามีส่วนในการกระทำผิดและไม่ขอลงรายละเอียดและตอนนี้ทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเรียบร้อยแล้วครับโดยพลตำรวจเอกวินัยยังกล่าวนะครับว่าก่อนหน้านี้ได้เตรียมจะแถลงข่าวแต่ศาลออกหมายจับมาก่อนเมื่อวันที่2เมษายนที่ผ่านมาจริงๆแล้วคือชุดข้อมูลของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เนี่ยเดินทางมาสุดทางคือศาลอนุมัติออกหมายจับแล้วนะครับก็คือได้ฟังเสียงการแถลงข่าวของพลตำรวจเอกวินัยทองสองครับ
คณะ กรรมการที่ทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะได้ตรวจดูพยานหลักฐานต่างๆแล้วเราเชื่อไปในทางเดียวกันกับที่ศาลออกหมายจับคือมีการร่วมกระทำผิดจริง นะครับ ขณะนี้มันก็ยังเหลืออีกซีกหนึ่งคือซีกที่ ทนายสิทธาเข้าไปนำหลักฐานมาเปิดแถลงข่าวแล้วก็ไป ยื่นกล่าวโทษท่านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์กับ ภรรยานะครับที่สน.เตาปูนนะครับ ก็ได้มีการนัดหมายนะครับคือ ในระหว่างนี้เนี่ยทางท่านผู้การนำเกียรติท่านพันตำรวจเอกภาคภูมิ ทนายตั้ม นะครับสองทนายของท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เนี่ยได้นำพยานหลักฐานและคำชี้แจงเนี่ยไปมอบให้คณะกรรมการแล้วเมื่อวันที่ 29 มีนาคมนะครับแล้วเรา เรียกมาสอบถามและตรวจพยานหลักฐานต่างๆนะครับที่ทางฝ่าย ที่กล่าวหาทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เนี่ย เราได้ตรวจดูนะครับแล้วเราเห็นพยานหลักฐานแล้วเนี่ยเราก็มีความเห็นไปในทางเดียวกันว่ามีส่วนเกี่ยวข้องครับ ในขณะนี้ผมเชื่อว่าชัดเจน ขณะนี้เนี่ยทางท่านก็ได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับซึ่งจะไปต่อสู้ในชั้นศาลหรือชั้นอัยการก็เป็นสิทธิ์ของท่านนะครับเพราะนั้นทางเราก็สามารถพูดได้แต่เพียงเท่านี้ครับ ก็ เขาเรียกอะไรหนึ่งท่านรู้สอง บางส่วนเนี่ยท่านก็ เขาเรียกอะไร ได้รับประโยชน์ คือ ขออนุญาตนะอย่าไปให้ลงในรายละเอียดเลยว่าอะไรยังไงแต่ว่า ในขณะนี้ ความเห็นคณะกรรมการเนี่ย ไปในทิศทางเดียวกันกับที่ศาลได้ออกหมายจับว่า มีส่วนในการกระทำผิด ใช่ครับใช่ครับ ไม่ ขออนุญาตไม่ลงในรายละเอียดครับ
นี่ก็เป็นเสียงบางช่วงบางตอนนะคะของพลตำรวจเอกวินัยค่ะซึ่งท่านก็มีการชี้ชัดนะว่ามีส่วนยังไงบ้างนี่ขนาดบอกแล้วนะว่าเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยก็คืออยู่ในเรื่องของคดีซึ่งเจ้าตัวเขาได้ไปต่อสู้ได้แต่ก็เผยออกมาเยอะพอสมควรทีเดียวนะคะมาดูคนนี้ค่ะด้านพลตำรวจเอกนะคะกิตติรัตน์พันเพชรค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจนะคะแห่งชาติรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะก็กล่าวถึงกรณีของบิ๊กโจ๊กเนี่ยแหละค่ะถูกออกหมายจับในข้อหาฟอกเงินแล้วก็ได้เข้ามอบตัวแล้วที่สน.เตาปูนเมื่อวันที่2
ครับ อ่า
เมษายนที่ผ่านมาอย่างที่เราบอกไปแล้วนะคะทั้งนี้หากต้องรายงานตัวต้องรายงานตัวกับ รักษาการผบ.ตร.หรือที่สำนักนายกรัฐมนตรีนั้นนะคะเรื่องนี้บิ๊กต่ายก็ยืนยันว่าการบังคับบัญชาเนี่ยอยู่ที่สำนักนายกรัฐมนตรีชัดเจนแต่การเป็นผู้บังคับบัญชาตามกฎหมายนั่นก็คือผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแต่ย้ำว่าไม่ใช่ตนเองนะซึ่งตำรวจแต่งตั้งระดับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจเรตำรวจแห่งชาติลงไปถึงตำรวจทั้งหมดถือว่าเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติดังนั้นการรายงานตนก็ต้องคดีตามระเบียบตำรวจไม่เกี่ยวกับคดีผู้ต้องหาก็ต้องคดีอาญานั้นก็ต้องรายงานตนต้องคดีภายใน7วันซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ต้องคดีอาญาต้องปฏิบัติอยู่แล้วค่ะก็คือพูดง่ายๆเลยว่าภายใน7วัน
ต้องมา
บิ๊กโจ๊กจะต้องมารายงานตัวเท่านั้นเองค่ะส่วนกรณีที่นายรังสิมันต์โรมนะคะสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลอภิปรายว่าจะมีเจ้าหน้าที่นะคะตำรวจยศพลตำรวจตรีเข้าไปเป็นหุ้นส่วนกับบ่อนคาสิโนในประเทศเพื่อนบ้านซึ่งก็ส่งผลเรื่องของการปราบปรามขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในประเทศเพื่อนบ้านค่ะที่มีคนไทยจำนวนมากตกเป็นเหยื่อค้ามนุษย์และก็ไม่สามารถดำเนินการได้อย่างจริงจังถ้าไก่จำได้นะคะคุณรังสิมันต์โรมเนี่ยเอาภาพออกมาเปิดเผยและเป็นภาพที่โอ้โหหดหู่พอสมควรเลยกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยค่ะทำให้บิ๊กต่ายนะคะบอกว่าหากมีข้อมูลนะที่เกี่ยวกับข้าราชการตำรวจที่กระทำความผิดคุณรังสิมันต์โรมเนี่ยก็สามารถที่จะแจ้งข้อมูลดังกล่าวหลักฐานชัดเจนเนี่ยดำเนินการมาได้ค่ะซึ่งตำรวจเองก็มีกระบวนการตรวจสอบเช่นคณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจเพื่อสืบสวนและดำเนินการทั้งอาญาและก็วินัยส่วนที่มีการระบุเป็นชื่อย่อนั้นต้องให้ความเป็นธรรมกับบุคคลดังกล่าวด้วยนะย้ำว่าการให้ข้อมูลเรื่องใดเนี่ยผู้พูดต้องรับผิดชอบหากมีหลักฐานในการร้องเรียนกรตล.ก็พร้อมจะตรวจสอบแต่หากกล่าวหาโดยไม่มีพยานหลักฐานผู้ถูกพาดพิงก็สามารถใช้สิทธิ์ดำเนินการตามคดีได้เช่นเดียวกันค่ะ
รายงานตัว
ผู้สื่อข่าวนะคะมีการสอบถามในฐานะผู้บังคับบัญชาได้มีข้อสั่งการให้มีการตรวจสอบข้อมูลดังกล่าวหรือไม่บิ๊กต่ายบอกนะคะว่าหากมีการร้องเรียนมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็จะมีจเรตำรวจค่ะที่ดำเนินการตามกฎของกตล.และตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติด้วยซึ่งก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะอย่างไรก็ตามค่ะยอมรับว่าภาพลักษณ์ของตำรวจนั้นติดลบเป็นเรื่องจริงและการที่มีข่าวว่าตำรวจเนี่ยพัวพันกับสิ่งผิดกฎหมายก็เป็นเรื่องที่กระทบกับภาพลักษณ์ของตำรวจและทำให้ตำรวจถูกเหมารวมแต่ก็ยืนยันว่าข้าราชการตำรวจที่ดีนั้นก็มีอีกเป็นจำนวนมากค่ะ